สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องครีม Family นะคะ พบกับเด็กหญิงจิ๋วจอมขวัญกันนะคะ วันนี้ ดึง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 กะดึงดึงกระดึงดึงดึงจ้ะขวัญจ๋า ดึงกระดึงดึงดึงจ้ะดึงดึงกระดึงหุยหุยนะอะไรเข้าปากอะไรเข้าปากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นไหมไม่ได้เลยไหนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะอุ้ยมุดไปหาแม่ละไปไหนไปไหน สวัสดีค่ะ คนสวย สวัสดีค่ะคนสวย วันนี้จะพาจอมขวัญออกมาเที่ยวนะคะ FC ค่ะ โอ้ปีนละเออนี่นี่ นี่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 เห็นอะไรได้ยกขาขึ้นอย่างเดียวเลยจะปีนไปไหนลูกฮะ อันนี้ปีนไปไหนคะ กำลัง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  กำลัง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  นะคะ ก็ยังไม่ค่อยนิ่งดีนะคะ FC ค่ะ เด็กนะคะเด็กกำลังสนนะคะ ก็คือจะไปอย่างเดียวนะคะ เนี่ยเห็ด นี่ ไปไปเลยไปเลยไปเลย ไปเที่ยวกันไปเที่ยวกันนะ ดื้ออยู่นะคะ ไอตัวเล็กดื้ออยู่นะ ดูจะไปแบบจะไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยนะยังเดินไม่เป็น หนูจะไปเที่ยวอย่างเดียวเลยค่ะ หนูจะไปเที่ยวไหนคะขวัญขวัญเฮ้ยดึงกระดึงดึงดึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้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 ดึงดึงกระดึงดึงดึง โอ้หญ้าก็ เยอะอยู่นะหญ้าข้างทางนะคะ เออนี่ไงกินตรงนี้แหละลิน ขวัญจะเข้าป่าไปไหนนั่น จะไปเก็บเห็ดให้แม่เหรอ เฮ้เฮ้เฮ้แต่หล่นเอาแต่ละบง เก็บยากินลูกยาไปลุยป่าเออดึงกินดึง ดึง
นิ่งเข้าเออ
เติบดึงดึง คนไปกวนเจี้ยจีบดึงปะไตกรุตักกรุหมัวเออเนาะ ผ่านเออไม่หลบ กำลังโซนนะ มามามารักกัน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  รัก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  โอ้ยจอมขวัญอยู่ในป่า จอมขวัญอยู่ในป่า โอ้โน่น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  จ๊ะเอ
เอานี่ค่ะ เอาลิ้น
<laughs> อันนี้นี่ขวัญจะไปไหน ฮะหนูน่ะไม่ได้ตัวสูงกว่าต้นหญ้าเลยนะ เออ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 ดูค่ะก็ ชูกลังชูกลัง <laughs> นี่นี่นี่ นี่ชูกลังนี่อันนี้ หัด เออแม่พาหลบแล้วนะ เอ
เออ
อสั่ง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 สั
กิน่น้ำก่อนนะมามามา
ง มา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 ไหนโอ้พอแอดมีไอ้น้ำเสิร์ฟให้กับลูกสาวด้วยนะคะ
มามามา
โอ้โห น้ำดื่มบริการถึงที่เลย นี่ ได้ไหมนะไม่ใช่มันจะหก
หมดแล้วโบบีแล้ว
โบเบละโบเบละเอออีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยไปกินที่บ้านค่ะลูกฝึกไว้ค่ะ
กินที่บ้าน หมดแล้ว
แบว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 โอ้โหสายตาแบวอะโชว์ฟันหน่อยอะปากหน่อย จะดูฟันซะหน่อยเหอะ ก็ ขวัญขวัญ ให้แม่เขากินก่อนลูก เจลินเขาก็จะกินเครือนะคะ อันนี้คือริมรั้วนะ
มันแท้
โอเคค่ะแม่แม่จ๋า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังติดตามช่องพังน้องครีมแฟมิลี่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย